เห็นไหม คนทุกวันเนี่ยเป็นยังไง ถ้ามันไม่พบไม่เจอ ไม่เจอธรรมะ มันจะยิ่งทุกข์ยิ่งกว่า แต่ถ้ามันเจอธรรมะ มีธรรมะแล้วเนี่ย กายมันจะทุกข์ยังไง การใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ย มันจะทุกข์ยังไง มันจะ <coughs> อะไรยังไง จะเป็นหนี้เป็นสินมากน้อยขนาดไหน ถ้าใจมันมีธรรมมันก็อยู่ได้ คนที่มีธรรมนี่ จะไม่เหมือนกับคนไม่มีอนาคต มันเหมือนกับคนไม่มีอนาคต ไม่มีอดีต ใช้ชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่งนี้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเอง ทำมาหากินอยู่กับปัจจุบัน พูดคิดอ่านทำก็อยู่กับปัจจุบัน ตามเหตุตามปัจจัย ไม่ได้ไปดิ้นรนแสวงหาอะไรมากมาย หยุด ใจมันหยุด จิตมันหยุด ใจมันพอ ใจมันหยุด มันหยุดคิด หยุดอยาก หยุดภพ หยุดชาติ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความรู้สึกตัว แต่ที่เราไม่รู้จัก ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนี่ เพราะเราไม่เคยสร้างเหตุสร้างอะไรไว้ มันก็ไม่รู้จัก เหตุที่จะได้รู้ธรรมเห็นธรรม อย่างที่พูด ก็คือสตินะ เพราะเราก็ไม่เคยมีสติ ไม่เคยมีความรู้สึกตัว แล้วจะเอาอะไรมารู้จักธรรมะ แล้วจะเอาอะไรมารู้ จะมา <coughs> รู้จักธรรมะ รู้จักตัวเอง รู้จักนิพพานอะไร จะเอาอะไรมาปล่อยมาวางได้ ฉะนั้นน่ะ <coughs> พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราอยู่อย่างมีสติ อยู่อย่างมีสติ อย่าได้ประมาทกับชีวิต อย่าได้ประมาทว่าตัวเองยังอายุน้อย ยังแข็งแรง <coughs> ไม่ตายง่ายๆ ยังมีเวลาเข้าวัดอีกเยอะ ยังมีเวลาปฏิบัติอีกเยอะ <coughs> นั่นแหละ ผู้ประมาทเนี่ยคือคนที่ตายแล้ว คือบุคคลผู้ตายแล้วจากความดี ตายแล้วจากธรรม ฟังธรรมะก็ฟังมาตั้งเยอะตั้งแยะ อ่านหนังสือ พระไตรปิฎกมีเต็มตู้ แต่ไม่เคยอ่านใจตัวเอง อ่านใจตัวเองก็ไม่ออก อ่านไม่ได้ มันจะไปออกได้ยังไง มันจะไปได้ได้ยังไง เพราะมันไม่รู้จัก ตัวเองไม่รู้จักตัวเอง แล้วจะไปรู้จักจิตได้ยังไง จิตมันเป็นสิ่งที่เร็ว มันเป็นสิ่งที่ละเอียด มันเป็นนามธรรม จะเอาอะไรมาทันจิต จะเอาอะไรมาอ่านจิต ถ้ายังไม่เห็นจิต ถ้ายังไม่รู้จักจิต ไม่มีทางที่จะรู้จักธรรมะ เห็นธรรมะ ปล่อยวางธรรมะได้ คนทุกวันนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ อยู่ด้วยความไม่รู้ เกิดมาก็เกิดมาด้วยความไม่รู้ อยู่ก็อยู่ด้วยความไม่รู้ ตายก็ตายด้วยความไม่รู้ มันก็เลยหมุนเวียนเปลี่ยนอยู่ในวัฏฏะสงสาร ตายเกิดตายเกิดอยู่อย่างนั้น เป็นสัตว์บ้าง สัตว์นรกบ้าง เป็นเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เป็นเทวดา เป็นพรหม เป็นมนุษย์บ้าง หมุนเวียนเปลี่ยนไป ตราบใดที่มันยังไม่มีสติ ยังไม่มี <coughs> สัมปชัญญะอยู่กับตัว ยังไม่ตื่นตัว ยังไม่รู้สึกตัว มันก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ไม่ว่าเราไม่ว่าเขา แต่ถ้ามันตื่นตัวเมื่อไหร่ รู้สึกตัวเมื่อไหร่ นั่นแหละ <coughs> เราคิดว่ามันยาก <coughs> คิดว่าการปฏิบัติธรรมมันยาก คิดว่าการบรรลุธรรมมันยาก